สวัสดีค่ะ อยู่กับ Lanlan's Diary นะคะ วันนี้หลันก็จะพาทุกคนใส่ชุดฮั่นฝูประยุกต์ไปจิบชายามบ่ายกันค่ะ แต่ว่าจะไปที่ไหนนั้นต้องรอติดตามนะคะ และวันนี้หลันไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้ก็พาแขกรับเชิญมาด้วย จะเป็นใครนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เมเม่นะคะ จากเพจ Historical Dream ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็คือเม่นะคะ ก็จะเป็นแม่ค้าเพจ Historical Dream นั่นเองที่คอยตอบทุกคนในเพจ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับฮั่นฝูอยากพรีอยากซื้อ ไม่รู้จะแต่งสไตล์ไหน ก็ถามเม่ได้เลย เพราะว่าตัวเม่เองก็เป็นนางแบบแล้วก็สไตลิสต์ด้วยค่ะ
อืม นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกคนไป จิบชา
พร้อมยัง พร้อมแล้วไปกันเลย
โอเค บ๊ายบาย
โอเคค่ะ คุณเมเม่แล้วเราจะใส่ชุดไหนไปจิบชากันดี
จริงๆแล้ววันนี้มันเป็นช่วงบ่ายฤดูหนาวใช่ไหมเราก็เลยอยากจะให้ลองใส่ชุดหมิงก่อน เพราะว่าเสื้อหมิงมันจะมีความหนา มีความอะไรเงี้ยสำหรับ
อ่า
ใส่ไปฤดูหนาวได้ไม่อย่างนั้นจะเสียดายมาก เพราะฤดูร้อนก็จะใส่ไม่ได้แล้ว
ใช่
แล้วก็วันนี้เราอยากจะหยิบชุดฮั่นฝูที่เป็นฮั่นฝูจริงๆ ไม่ใช่ชุดเดรสประยุกต์แล้วอะค่ะ เอามาใส่กับชุดในชีวิตประจำวันไม่ให้มันแตกต่างกันมาก แต่ก็ยังคงความเป็นฮั่นฝูอยู่นั่นเอง
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะหยิบชุดฮั่นฝูมา mix กับเสื้อผ้าในชีวิตประจำวัน แล้วดูว่าจะออกมาได้ลุคไหนค่ะ
โอเค ไปดูกันเลย
เธอตัวไหนอันนี้ไหมนี่ลองหนึ่งตัวนี้
วันนี้เดี๋ยวเราลองลุคนี้ก่อนเนาะ เป็นเสื้อกระโปรงเทนนิส กระโปรงสั้น แล้วก็เป็นเสื้อชุดราชวงศ์หมิงนะคะ จากแบรนด์ชงฮุยฮั่นถัง ไปเปลี่ยน ชอบปะ
ก็เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยสุดอะเนาะ รู้สึกว่าแบบ
ไม่ค่อยถูกใจ
ใช่ กระโปรงตรงนี้มันก็ดูสั้นไปสำหรับเรานิดนึง
คือจริงๆแล้วเวลาประยุกต์ชุดอะอยากให้มันเป็นแบบ เอาที่คนใส่สบายใจดีกว่า
ใช่
ต่อให้ชุดน่ารักถ้าถ้าคนใส่ไม่สบายใจก็รู้สึกไม่ค่อยดี
ใช่ อือฮึงั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกชุดกันดีกว่า
เธอฉันว่าลุคนี้โอเคอยู่นะมันดูแบบเหมือนนักเรียนหน้าห้อง
อืม มีความเรียบร้อย
เออ แต่มันก็มีความแบบชุดนักเรียนเกาหลงเกาหลี
ใช่
นักเรียนจีน นักเรียนญี่ปุ่น นักเรียนอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่นักเรียนไทย นักเรียนแบบนอกเครื่องแบบ
แต่ว่าจริงๆชอบตัวนี้ อืม โอเค
ชอบตัวนี้มากกว่าใช่ไหมมันได้ลุคแบบชิคๆชิลๆกว่า
ใช่ ใช่ แล้วก็ดูแบบ ไปได้ทุกที่ อืม โอเค งั้นก็เป็นตัวนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวไปทำผมต่อแล้ว เดี๋ยวคุณมามาเลือกบ้างดีกว่าเนาะ
ได้เลย
คือเราอะชอบสีโทนชมพูม่วงพาสเทลอยู่แล้ว เธอว่าตัวไหนดี
ว่าวันนี้เราแบบไปลุคแบบสดใสสดใสไงแล้วก็เลือกสีที่มันค่อนข้างจะสดใสหน่อยดีกว่า
เธอฉันว่าเราต้องมาเลือกกระโปรงก่อน
อืม โอเค
แต่จริงๆพอเป็นชุดถังอะเธอว่าใส่กับกระโปรงทรงเอได้ปะ แบบ
ได้นะ ว่าได้
ทรงบานๆเดี๋ยวหากระโปรงก่อน เราไปเลือกกระโปรงมาแล้วก็คือเราจะใช้กระโปรงอันนี้เป็นกระโปรงสีน้ำเงินพลีทรอบตัวแล้วก็ใส่คู่กับเสื้อตัวนี้สีชมพูเพราะว่าสีมันจะได้ตัดกันอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ลุคน่ารักน่ารักแล้วก็ไปเลือกกระโปรงมาอีกตัวหนึ่งเป็นกระโปรงสีชมพูเหมือนกันแล้วก็มาใส่ก็จะได้เป็นลุคแบบ ก็น่ารักแต่ว่าเป็นสาว โอ แอล นิดนึงคือทรงเซ็กซี่เซ็กซี่เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันเลยดีกว่า
ได้แล้วนะคะกับลุคนี้ก็จะเป็นลุคแบบสดใสน่ารักนิดนึงเป็นกระโปรงกระโปรงพลีทเนาะแล้วก็เสื้อข้างบนกระโปรงตัวนี้มันก็เหมือนแบบเป็นกระโปรงพลีทยาวก็กระโปรงจีบยาวของฮั่นฝูอยู่แล้วแต่ว่าเปลี่ยนเป็นกระโปรงสั้นเท่านั้นเองแต่ว่าลุคนี้เรารู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเอวแบบเป็นทรงตรงหมดเลยใช่ไหมแล้วพอใส่อย่างเงี้ยมันก็จะดูเออมันน่ารักแหละแต่ว่ามันมันดูไม่ค่อยมีเอวเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งดีกว่าว่าจะดีกว่านี้ไหม
ทะแดนลุคที่สองนะคะ ชอบอันนี้มากกว่าว่ะ
พอใจแล้วไหม
เออมันมีความแบบ
อันนี้ดู
โอ แอล นิดนึง มีความเซ็กซี่อ่ะ
เออ
คือจริงๆเป็นคนไม่มีเอวไง ก็เลยรู้สึกว่าถ้าข้างบนมันเป็นแบบ ทรงทรง แขนเสื้อมันกว้างใช่ไหมแบบตรงนี้รักแร้มันกว้าง แล้วก็ปล่อยๆออกมานิดนึง แล้วก็โปรงมันรัดรูปอ่ะ มันจะทำให้ดู หุ่นดีกว่า แล้วก็อันนี้สีเข้ากันด้วย ดูเป็นธีม
ใช่ ดูสดใสดี
เซ็กซี่นิดๆ เอาชุดนี้ เอาชุดนี้
โอเค
เธอ ฉันว่าเราสองคนตอนนี้นะคะ แนวแนวแบบว่า อันนี้เป็นสาวน้อยหน้าห้อง อันนี้คือแบบสาวน้อยหลังห้องแล้ว
อืม
<laughs> เออ มีความแรงๆนิดนึง ส่วนคนนี้มีความใสๆน่ารัก
ก็จะเป็นประมาณนี้
หรือไม่ก็คือแบบเป็น อะไรนะ เด็กฝึกงานกับเจ้พนักงานออฟฟิศ
อ่า
อยู่มานานแล้วเชี่ยวชาญนี่เป็นเด็กฝึกงานใสๆ เดี๋ยวเราจะออกไปกันลุคนี้ ทำผมก่อนดีกว่า ไปกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำผมอารมณ์แบบปล่อยๆ เป็นแนวๆแบบ โอ แอล ชิคๆนิดนึงเนาะ วันนี้ก็คือใส่ choker มาเป็นสีแดงลายกุหลาบ แล้วก็มีระยะนิดนึงให้มันตัดกับชุดแต่ก็ไม่ตัดเกินไป แล้วก็ผมอันนี้เดี๋ยวจะทัดขึ้น แล้วก็ติดกิ๊บอันนี้ ก็คือมีความฮั่นฝูอยู่แทน มีความเป็นฮั่นฝูอยู่ แต่ก็มีความชิคๆด้วย แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแต่งทำผมอะไรอย่างนี้ด้วย ส่วนหลันๆด้วยความที่หลันๆยังดูแบบเออเด็กๆน่ารักอะไรเงี้ย เราก็เลยสำหรับหลันๆที่แบบยังดูเป็นเด็กๆน่ารัก เราก็เลยจะให้หลันถักเปียสองข้างสไตล์เป็นนักเรียนนักเรียน เจ เค หน่อยนึง แล้วก็ติดเครื่องประดับ อ่า ที่เป็นห่วงผมที่ปลายผม นี่ก็จะเป็นสไตล์นี้ค่ะ เราก็จะติดสองข้างเลย เราก็จะติดอันนี้นะคะสองข้างเลย
เป็นแบบ
เป็นห่วงผม
เกี่ยวๆอย่างนี้ทุกคน
คือจริงๆอันนี้ก็คือแบบเป็นเครื่องประดับฮั่นฝูเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าพอเอามาติดตกแต่งนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็มันก็จะมีความฮั่นฝูแล้วก็มีความสมัยใหม่อยู่ในตัวด้วย
ก็จะดูหรูหรานิดๆนะคะ
เสร็จแล้วสองข้าง น่ารัก
แล้วเราก็ได้ชุดที่จะใส่ไปจิบน้ำชาวันนี้แล้วนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะไปที่
บ้านดุสิตนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยจะเป็นใครกันเดี๋ยวว่าพอไปถึงบ้านดุสิตเราจะรู้กันเลยค่ะ
ค่ะ โอเค ไปกันเลย
เย้ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
กลัวมันหล่นนะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นมุกแท้
ที่เมื่อกี้ถามราคาเพราะว่าจะได้คิดค่าชดใช้ถูกถูกไหม
ใช่
แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ ร้านกำลังตกแต่งธีมคริสต์มาสเลย ร้านสวยมากหอยมีความย้อนยุคเบาๆไม่อยากเชื่อแบบอยู่ใจกลางเมืองอ่ะ
คุณมอมอสั่งอะไรคะ
สั่งเป็น chicken curry puff แล้วก็เป็นชีสไฟจริงๆที่เนี่ยพายเนื้อเขาอร่อยมากเลย แต่ว่าวันนี้ไม่มีพายเนื้ออดเลยค่ะ
ไว้รอบหน้าเนอะ
เธอดูขนมไหมน่ากินมากเลย
ไปไปดู
นี่นะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเราก็คือแพนของดีจากปักกิ่งต้องให้ถังค่ะ ให้ให้ ใช่แล้วนะคะ ก็คือร้านนี้เนี่ยก็คือเป็น pet friendly พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยค่ะอาหารมาแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะสั่งเป็นคีชแล้วก็เป็น chicken puff นะคะ อันนี้ที่เราไม่สั่ง afternoon tea เพราะว่าวางแผนกันไว้ว่าหลังจากนี้จะไปกินมื้อใหญ่กันต่อ เรื่องกินเรื่องใหญ่สำคัญมาก แล้วเราก็สั่งเป็นชาอูหลงค่ะ ก็คือหนึ่งการกินได้สองคนนะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆร้านด้วยการพาเฮเฮไปเดินเล่นด้วยนั่นเองนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าสวยมากเพราะเขาเป็นบ้านเก่าแก่มานานหลายปีแล้ว แล้วก็ตั้งอยู่ใจกลางเมือง สนามก็ใหญ่มาก พาน้องๆมาเที่ยวเล่นได้เลย เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันดีกว่าค่ะ คือที่นี่นะคะเขาก็จะแบ่งเป็นส่วนๆก็คือส่วนที่เราไปนั่งกินเมื่อกี้เป็นส่วนคาเฟ่แล้วก็มีอาหารอยู่นิดหน่อยแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็นร้านอาหาร ก็คือบ้านใหญ่ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีส่วนแบบ pool party ด้วย ตรงนี้ก็คือเป็นโซนนิทรรศการของเขาแล้วก็เป็นโซนร้านอาหารด้วยนะ
เคยถังไหวไหม
ใช่คือเขามี dancing hall ด้วยอ่ะคือแบบ
อืม
เป็นบ้านที่วิกตอเรียนสุดๆเลย ชอบละสิลันลัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนบ้านที่เป็นห้องอาหารด้วยที่หรูหรามาก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมข้างหน้ากัน หลานคือเธอต้องชอบอะเอาจริงๆถ้าวันนี้ไม่ได้ใส่ฮั่นฝูเธออาจจะแบบอยากใส่ชุดวิกตอเรียนมานั่งจิบชาที่นี่น่ารักมากเลย
ไว้เรามา afternoon tea กันไหมคะคุณเมเม่
ได้วันอื่นที่เราไม่มีนัดไปกินมื้อใหญ่หลังจากนี้นะคะ
อืม ได้เลยค่ะ ตรงนู้นเป็นอะไรคะคุณเมเม่
ตรงนู้นจะเป็นเป็นเอ่อ pool bar นะคะ ก็คือปีนบาร์ข้างสระน้ำเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืมโอเคค่ะ
ณตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Garden Bar นะคะ บาร์ริมสระน้ำของร้านบ้านดุสิตนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นบาร์กลางแจ้งแล้วเขาก็มีสระว่ายน้ำสวยๆด้วยนะคะ ก็คือเขาจะเปิดช่วงกลางคืนถือว่าเป็นร้านที่กลางวันก็มาจิบ afternoon tea กินอาหารเสร็จแล้วก็มาบาร์ต่อได้เลยนะคะครบครันมากๆแถมพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยค่ะ เธอคือบรรยากาศมันชิลมากเว้ย ฉันแบบโอเคเลยอะแบบนั่งสวยๆอะไรเงี้ยแล้วคือถ้าไม่ติดที่ว่าไฮถังอะมันขี้ร้อนใช่ไหมก็แบบมานั่งริมสระน้ำชิลๆแบบ
อ่า
ตอนเย็น
นี่ไงตอนเย็น ก็คือ
ฤดูหนาวที่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่มโนว่าหนาวได้นะคะ บรรยากาศมันชิลจริงๆแบบมานั่งริมสวนอะไรเงี้ยแบบปิกนิกในสวนเลย
อืม
หนึ่งสองอุ้ยคุณแม่เชื่อค่ะ เห็นไหมความโบบะนะคะ โอเค โอเคแล้วไม่เห็นแล้วโอเคค่ะ มีแหน่หน้าออกไปโอเค
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างหน้าร้านนะคะ เขาก็ตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสเรียบร้อยแล้ว คือแบบ มันมีความ festive มีความสดใสร่าเริงของคริสต์มาสคือเตรียมตัวมาก แล้วคือร้านน่ารักมาก คือเหมือนแบบ อยู่ในยุควิกตอเรียน เหมือนย้อนเวลากลับมายุควิกตอเรียนจริงๆเลย แต่ว่า เราก็ใส่ชุดมาซะเก่าเกินวิกตอเรียน วันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะกับการพามาชมบ้านดุสิตสถานที่ดีๆที่พาน้องหมาเข้าได้แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นชิคๆชิลๆได้ด้วยนะคะจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยสำหรับเมเม่เรารู้สึกว่าเราอะมารับประทานอาหารมากินขนมมาพักผ่อนหย่อนใจได้เลยคือที่นี่สวยทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็มีบรรยากาศชิลๆด้วยจริงๆนะคะ สำหรับขนมที่นี่นะคะ pastry ของเขาก็จะเปลี่ยนไปทุกวันทุกวันแล้วแต่ว่าวันนั้นมีอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเอ่อเป็น pastry แล้วก็เป็นเค้กให้เราได้เลือกซื้อกันได้ให้เลือกชิมกันได้ตามใจชอบแล้วว่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง festive อย่างนี้นะคะเขาก็จะมีการตกแต่งร้านเป็นธีมต่างๆแล้วก็มีกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมดูหนังด้านนอกกิจกรรมปาร์ตี้ที่บาร์ริมสระน้ำเมื่อครู่นี้นะคะแล้วก็เอ่อมี afternoon tea ด้วยสำหรับคนที่สนใจค่ะ และสำหรับ costume สวยๆ แล้วก็สไตลิสต์การแต่งตัววันนี้นะคะ ก็ design by Historical Dream นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจชุดฮั่นฝูหรือว่าชุดฮั่นฝูประยุกต์ หรือว่ามีชุดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ก็ติดต่อร้าน Historical Dream ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ โอ แอล น่ารักน่ารักนะคะ และถ้าหากใครสนใจที่จะมาที่ร้านบ้านดุสิตนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครดิต แล้วก็ใส่ที่อยู่ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจแล้วก็พาน้องๆสัตว์เลี้ยงหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร มาเที่ยวที่บ้านดุสิตกันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าอยากเห็นแอดมินเม่มาร่วมรายการกับเราอีก ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าๆจะพยายามพาแอดเมเม่ผู้น่ารักจากร้าน Historical Dream มาถ่ายด้วยกันนะคะ แล้วก็ฝากนี่แขกพิเศษสุดน่ารักของเราไว้ด้วยนะคะ น้องเคยถังหมาปักกิ่งนั่นเอง ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องหลันหลัน Diary นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ขอจริตแบบ Ariana Grande นะคะ ไม่มีขนตาวันนี้ไม่ได้ติดมา เธอตาโลนมาก ใช่ เป็นหลังไกลๆนะนอนท้องหมดอีกแล้ววันนี้นอนละเมอแน่นอน แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ของขวัญสุดพิเศษมานะคะ จากคนนี้ค่ะ มาดูของขวัญกันนี่ ไม่ต้องถ่ายข้างหลังด้วยนะ ไม่เห็นตรงติ่งนี่เป็นกำไลหยกใช่ไหมแล้วก็มีแบบมีมุกแท้แล้วก็มีห้อยเป็นหยกเป็นหยกแกะสลักด้วยเราซื้อแบบมาคู่กันนี่น่ารักไหมทุกคนแล้วตรงนี้เป็นดอกบัวด้วยนะอ่ะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนี่สวยละสิจริงๆก็อยากซื้อมาจากลูกเพจแบบอ่าลูกค้าประจำแต่ว่า มีอยู่แค่สองเส้น ก็ไว้รอโอกาสหน้าละ